สวัสดีครับนี่คือทีวี 360 องศากับผมธนินวัฒน์พัฒนวีรคุณนะครับทุกวันศุกร์สุดสัปดาห์ติดตามการคาดการณ์อากาศสัปดาห์หน้าครับ สัปดาห์หน้าเราจะเข้าสู่ช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนที่ 2 แห่งปี 2557 แล้วนะครับขณะที่ทีวี 360 องศายังเฝ้าจับตาการเปลี่ยนฤดูจากหน้าหนาวไปสู่หน้าร้อนอย่างต่อเนื่องซึ่งสัปดาห์หน้าก็มีแนวโน้มว่าเราอาจจะได้เข้าสู่หน้าร้อนอย่างเป็นทางการกันแล้วนะครับข้อมูลจากแผนที่อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาสัปดาห์หน้ายังไม่เห็นสัญญาณว่าความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากจีนระลอกใหม่จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยหลังจากระลอกปัจจุบันจะอ่อนแรงไปตั้งแต่วันพรุ่งนี้ครับเมื่อความหนาวเย็นไม่ลงมาแบบนี้ครับทั่วไทยก็จะมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นซึ่งจะไปเข้าเกณฑ์หน้าร้อนที่อุณหภูมิสูงสุดที่มากกว่า 35 องศาจะเกิดขึ้นในพื้นที่มากกว่า 80% ของประเทศได้ในสัปดาห์หน้านะครับดังนั้นมาดูข้อมูลการคาดการณ์อุณหภูมิของสัปดาห์หน้าเหนืออีสานตอนเช้าครับจะเหลือแค่อากาศเย็นทางเหนือจะมีอุณหภูมิต่ำสุด 16 องศาแต่อีสานจะเย็นสุดแค่ 20 องศาเท่านั้นนะครับจุดที่น่าสังเกตอยู่ที่อุณหภูมิสูงสุดสัปดาห์หน้าทั่วไทยจะมีอุณหภูมิสูงสุดตอนกลางวันถึง 35-36 องศาครับซึ่งลักษณะแบบนี้ครับทำให้มีความเป็นไปได้สูงที่เราจะเข้าสู่หน้าร้อนอย่างเป็นทางการในสัปดาห์หน้าคอยติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับสำหรับภาคใต้ความร้อนก็ระดับ 35 องศาทั้งสองฝั่งเช่นกันครับแต่ภาพรวมอากาศจะสดใสขึ้นคลื่นลมโดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยจะกลับมาสงบตั้งแต่วันอาทิตย์นี้สัปดาห์หน้าจึงเหมาะแก่การท่องเที่ยวทางทะเลภาคใต้ทั้งสองฝั่งนะครับเมื่อความร้อนจะมีมากขึ้นในสัปดาห์หน้ามาดูกันนะครับว่าแต่ละภาคจะมี 3 อันดับร้อนที่สุดที่ไหนบ้างครับภาคเหนือก็คือที่ตากแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ภาคอีสานอยู่ที่นครราชสีมาสุรินทร์บุรีรัมย์ภาคกลางอยู่ที่นครสวรรค์ลพบุรีสระบุรีภาคตะวันออกที่สระแก้วปราจีนบุรีฉะเชิงเทราภาคใต้ฝั่งตะวันออกอยู่ที่ประจวบคีรีขันธ์สุราษฎร์ธานีและเพชรบุรีและสุดท้ายครับฝั่งอันดามันอยู่ที่กระบี่ระนองภูเก็ตสรุปพยากรณ์ 360 องศาครับ สุดสัปดาห์นะครับภาคเหนืออีสานตอนบนจะมีหมอกหนานะครับระวังการสัญจรผ่านหมอกในตอนเช้า สำหรับอากาศจะแห้งมากระวังจะเกิดไฟไหม้ได้นะครับและจะยิ่งทำให้สถานการณ์หมอกควันไฟมีอันตรายต่อสุขภาพได้ส่วนภาคใต้คลื่นลมสงบนะครับฝนน้อยพร้อมสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวอย่างเต็มที่แล้วครับ ปิดท้ายนะครับเรามาชมภาพสวยงามท่ามกลางสภาพอากาศที่แปรปรวนของสัปดาห์นี้ครับ นี่เป็นทัศนียภาพอันสวยงามยามเช้าบนเทือกเขาภูพานจังหวัดสกลนครนะครับตอนนี้ยังคงมีม่านหมอกสีขาวปกคลุมผืนป่าสีเขียวให้ชมอยู่เลยครับ อีกภาพนั้นเป็นที่จังหวัดเลยนะครับดอกไม้สีส้มแดงสดนี้ก็คือดอกจานหรือดอกทองกวาวครับกำลังบานสะพรั่งเต็มต้นไร้ใบที่โรงเรียนเลยอนุกูลวิทยาอำเภอเมืองเลยครับงดงามท้าสภาพอากาศร้อนแล้งในช่วงนี้ครับ เรามาตามกันต่อในช่วงของข่าววันใหม่เลยนะครับเพราะนี่คือทีวี 360 องศาสวัสดีครับ